สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel LoseEz กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดกระเป๋าครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดท่าทางกันด้วยนะครับทั้งหมดสามโค้ดนะครับผมถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมอ่านะครับกดไลค์เลยถ้าน้องๆกดไลค์กันแล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับ แต่นะครับก่อนเราจะไปแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดหนึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ยังมีการแจกเพชร หนึ่งพันหกสิบ เพชรครับจำนวนสิบรางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละคร A ล็อกตัวนี้เลยนะครับจำนวนสิบแพ็กเกจนะครับผมก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับต่อหนึ่งแพ็กเกจนั่นเองนะครับก็จะได้ทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองนะครับได้ครบเลยเนาะนะครับแล้วก็พี่ยังมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนครับเป็นแบบถาวรครับผมหนึ่งกระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้เนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบอกใหม่นะครับหรือว่ากระบอกเก่าก็แล้วแต่นะครับได้ทุกกระบอกเนาะบอกพี่มาได้เลยนะครับ โอเคนะครับแล้วก็พี่ยังมีการจะส่งของขวัญครับให้น้องๆที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่นี้นะครับไม่ว่าเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อครับหรือว่าจะเป็นท่าทางนะครับผมหรือว่าเป็นพวกชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็พี่ยังมีกติกานะครับในการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมดสี่ข้อครับกติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่สองกดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่สามครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกาสี่ข้อไม่ยากเลยนะครับผมก็ถ้าอยากได้ของรางวัลกันก็อย่าลืมทำตามกติกากันด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูโค้ดกันนะครับว่าวันนี้มีโค้ดอะไรกันบ้างครับก็วันนี้นะครับผมในส่วนของเทมโค้ดครับเริ่มที่ skin ปืนกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะเป็นส่วนของเป็น skin ลูกซองนั่นเองนะครับกระบอกนี้เลยนะครับเป็นลูกซองอ่าเป็นลูกซองควงดีกว่านะครับพี่ขอเรียกลูกซองควงเนาะครับกระบอกนี้เลยนะครับผมนี่โอ้โหล่างมากอยู่ด้านล่างมากโอ้โหทุกคนรู้งี้เข้าโหมดลูกซองก็จบไปแล้วอะไรกันนี่เหมือนมาโชว์ skin ปืนของตัวเองนะครับ นี่นะครับผมทุกคนครับนี่เลยนะครับเป็น skin ลูกซองควงอันนี้เลยนะครับผมอ่าก็วอลเมทหนึ่งนะครับลบระยะหนึ่งนะครับแล้วก็บวกแม่นยำหนึ่งนะครับผม บวกหนึ่งลบหนึ่งหมดเลยนะครับสำหรับกระบอกนี้ ก็เป็นอ่า skin ลูกซองกระบอกเดียวนะครับที่มี skin ตอนนี้เนาะนะครับโอเคนะครับผมอันนี้พี่ก็เพิ่งสุ่มไปเดี๋ยวเราเข้าไปสุ่มกันต่อนะครับอ่ะโอเคนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นอ่า เอ เค ครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เอ เค Bubble B กระบอกนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับเป็น เอ เค เหลืองเนาะอันนี้เลยนะครับผมก็เป็น เอ เค Bubble B นะครับบวก damage สองลบระยะหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ ท่าทางครับผมก็จะเป็นในส่วนของท่าทาง Baby Shark อันนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับเป็นท่าทาง Baby Shark เนาะนี่ร้องได้อยู่นะครับ Baby Shark จูจูดุดนะครับอันนี้เลยนะฮะโอเคนะครับแล้วก็กระเป๋าครับผมก็เป็นกระเป๋าพี่หลามเนาะนะครับอันนี้เลยนะครับใบนี้เนาะนะครับนี่ก็เป็นกระเป๋าที่โคตรจะแรเลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกนะครับว่าในส่วนของ item code อยู่ตรงไหนก็น้องๆดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวตอนนี้พี่ขอพาไปอัปเดตเกมก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมอันนี้เลยนะครับผมก็ เป็นกิจกรรมเอ่อ อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น กิจกรรมของรอยยิ้มแห่งการให้นะครับผมสำหรับอันนี้นะวันเดียวเท่านั้นนะครับคือวันที่แปดพฤษภาคมเนาะสำหรับอันนี้นะครับโอเคนะครับผม แล้วก็นะครับก็เป็นกิจกรรมนี้เลยนะครับเป็นหมุนคันโยกโบกสะบัดอันนี้เลยนะครับผมนี่นะครับกดเข้าไปนะครับผมอ่านะครับไหน อ้าวหายหายครับทุกคนครับ อ้าวกิจกรรมมันบั๊กอีกแล้วเหรอทุกคนอ่านี่ไงนะครับกิจกรรมบั๊กอีกแล้วครับผมทุกคนครับเออนะครับเดี๋ยวช่างเหอะนะครับแต่ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนั่นก็คือจะเป็นในส่วนของเป็นโหมดทะเลทรายครับผมเปิดมาแล้วนะครับเป็นโหมด ซี วี สี่ ทะเลทรายนั่นเองครับนี่เลยโหมดนี้เนาะนะครับก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับผมอ่าโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวนะครับพี่จะพาไปเติมโค้ดกันนะว่าในส่วนของเติมโค้ดสามารถเติมได้นะแล้วก็มีกล่องมาเฟียครับผมเป็นกล่อง โง่ๆนะครับอันนี้นะนะครับคือที่พี่ด่าไม่ใช่อะไรหรอกนะครับคือ เอากลับมาขายทำไม <laughs> คือไม่อยากให้เขามาขายคือตอนแรกกางเกงมันแรงอยู่แล้วแหละกางเกงเนี้ยนะครับแต่ตอนนี้คือพี่ท่องกับตัวเองไปแล้วคือจะไม่ใส่มันอีกนะครับสำหรับกางเกงตัวนี้เนาะนะครับปกติพี่ชอบมากนะครับผมสำหรับกางเกงตัวนี้แต่หลังๆจากเอามาขายนี่คือมันเกิดแล้วไงคือไม่อยากใส่แบบซ้ำใครไงน่าเบื่อนะครับผมทุกคนครับเออนะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปกดเข้ากิจกรรมอันนี้อีกรอบดิ เฮ้ยมันบั๊กจริงดิทุกคนนะครับเฮ้ยกิจกรรมนี้บั๊กอ่ะแล้วก็มีกิจกรรมเติมเพชรอันนี้เนาะนะครับเป็น top up นะครับดื่มต่ำ อ่าดื่มด่ำกลางเดือนนะครับผมทุกคนครับนี่เลยนะครับแล้วก็อันนี้ เฮ้ย login not fail นะครับอันนี้นะครับมันบอกว่า login ไม่สำเร็จทุกคนนะครับเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะช่างมันเถอะนะครับก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยเนาะสำหรับชุดใหญ่ไฟนีออนอันนี้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้พี่มีเพชรอยู่หนึ่งหมื่นเราจะไปสุ่มอะไรกันดีนะครับอ่า พี่อยากได้เป็นชุดอันเนี้ยนะครับนะนะชุดไอเขาเรียกว่าชุดอะไรว่านะครับด้านล่างเนี่ยทุกคนเอ้ามันแล้วโทเค็นมันแลกตรงไหนอะ เอ้าทุกคนแล้วโทเค็นมันแลกตรงไหนอะนะครับคือไม่รู้อะหนึ่งสองสามสี่นะครับหนึ่งร้อยเปิดไปอ้าว อะไรเนี่ย ซื้อสำเร็จนะครับคูปอง diamond เฮ้ย ได้ข้อเสนอสุดพิเศษเอ้ยได้อยู่ซื้อไปเลยนะครับผมนี่นะครับเรียบร้อยครับผมนี่นะครับได้มาแล้วเอ้ยอีกสองกล่องดิ เฮ้ยไม่ได้แล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวนะโทเค็นมันเป็นแลกตรงไหนทุกคน อ๋อนี่ไงนะครับผมเป็นโทเค็นตรงนี้นะครับนี่สามารถเอามาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้พี่ก็มีหมดแล้วแหละนะครับผมสำหรับชุดพวกนี้นะครับก็ไม่รู้จะแลกเพื่ออะไรกันเหมือนกันนะครับพี่ก็สุ่มไปให้น้องๆดูแค่นั้นแหละนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เออเราไปดูในส่วนของพวกกิจกรรมปืนกันดีกว่านะครับแล้วก็อันนี้อีกสามสิบสี่ชั่วโมงนะครับก็ น่าจะมีชุดใหม่เข้ามาเนาะนะครับเอ่อกิจกรรมไหนมีอีกไหมนะครับไอ้กิจกรรมไฟนีออนเนี่ยเดี๋ยวพี่ขออ่าหาวิธีเข้ามาสักครู่นะครับผม อ่านี่ครับผมทุกคนครับได้แล้วครับผมสำหรับกิจกรรมชุดใหญ่ไฟนีออนนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับผมเป็นมือคันโยกโบกสะบัดนะครับอันนี้พี่ก็สุ่มไปประมาณ ห้าสิบหกสิบ ครั้งแล้วแหละ แต่นะครับคนอื่นเขาได้เก้าสิบเก้าเพชรกันอะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะพี่ได้แค่เก้าสิบเก้าโอ้โหมันโอเคเดี๋ยวพี่ลองสุ่มสัก สองสาม ครั้งดินะครับเผื่อแบบ เฮ้ยได้เก้าสิบเก้าเลยทุกคน เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเอ้ยไม่ใช่ได้มันยังไม่ได้นี่หว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าได้แค่เก้าสิบเก้าเพชรนะครับ อือหือ ไหนนี้นะครับอะไรมันจะขนาดนั้นนะครับ อือหือเฮ้ยโอ้โห คือถ้าเราได้ชุดแล้วมันจะไม่ได้ซ้ำใช่ไหมนะครับพี่น่าจะคิดว่าอย่างนั้นนะครับผม ฮึบ นี่นะครับผมได้เพชรมาเก้าสิบเก้านะครับผม ฮึบ ได้ไหมเพชรไม่ได้ครับผมรอบนี้ฮะ อีกสิบครั้งครับผม รอบนี้ก็ไม่ได้เพชรครับอือหือสิบครั้งสุดท้ายครับ ได้ท่าทางอีกแล้วทุกคน ได้ท่าทางอีกแล้วอ่ะอุ้ยได้สองอัน <laughs> โอ้โหอะไรกันเนี่ยนะครับได้ท่าทางมาสองอันเลยนะครับผม คือเกินไปละ อ่ะอีกครั้งหนึ่งเผื่อจะได้เก้าสิบเก้าเพชรมาคืนทุนบ้างท่าทางอีกแล้วเช่นอะไรเนี่ยหมดกับท่าทางเยอะมากนะครับได้แค่ท่าทางอะทุกคนนะครับผมเอ้ยแล้วก็เดี๋ยวเราไปเติมโค้ดกันนะครับทุกคนครับเออตอนนี้พี่มีอยู่สองโค้ดที่จะเติมนะครับนะแต่พี่ก็เติมไป เป็นเกือบสิบโค้ดแล้วแหละนะครับผมนี่เลยนะครับนะเอ้ยตรงนี้ไม่เอาดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่ขอเข้าในเว็บใน Google Chrome เลยก็แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคนะครับนะตัดไปเลยนะครับผมนี่นะครับสำหรับเว็บ Google Chrome นะครับอ่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะเข้าไปงั้นแหละนะครับผมนี่เลยนะครับอ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวพี่ขอ copy โค้ดสักครู่นะครับ เอ่อโค้ดนะครับสองโค้ดไหนวะนี่เลยนะครับผม เอ๊บนี่นะครับกดวางโค้ดไปนะครับกดใช้งานรหัสไปเลยนะครับกดตกลงนี่ครับผมขอแสดงความยินดีนะครับการจะส่งไอเทมเรียบร้อยแล้วก็ได้เป็นในส่วนของ skin ปืนลูกซองควงที่พี่บอกไปเนาะนะครับแล้วก็นี่พี่มีเหลืออีกสิบกว่าโค้ดนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกน้องๆกันใต้คลิปนะครับก็เดี๋ยวพี่จะบอกนะครับว่าในส่วนของไอเทมโค้ดอยู่ตรงไหนนะก็โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปสู่เกมมันเหมือนเดิมดีกว่านะครับตอนนี้เติมโค้ดเสร็จแล้วนะครับอ่านะครับของนะครับก็จะเด้งมาอยู่ในกล่องตรงนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับสิบกล่องเดี๋ยวพี่จะเปิดไปทีเดียวเลยดีกว่านะครับสำหรับสิบกล่องเนาะเพราะว่าพี่ไม่อยากให้คลิปมันแบบยาวเกินไปนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะเออนะครับปกติพี่คลิปพี่มันก็ไม่สนุกอยู่แล้วนะครับ <laughs> มีแต่เชี่ยอะไรก็ไม่รู้นะครับกดเปิดไปเลยนะครับสิบกล่องครับผม บึ้บก็ให้นะครับเกลือครับผม เดี๋ยวเราเช็คดิเช็คของนะครับว่ามีอีกกี่วันนะครับสำหรับ skin ลูกซอง เออนะครับไม่ได้ถาวรสักทีนะครับสามสิบสามวันก็เดือนหนึ่งอะครับทุกคนครับเออเฮ้ยได้อยู่นะเดือนหนึ่งนะครับผมอ๋อโอเคนะครับนี่นะครับเอ่อหกใบครับ ไปนี่ครับหมุนเรื่อยๆครับผม หืม เล่นลิ้นนะเราเนี่ย เฮ้ยได้ เอ็ม สิบสี่ ถาวรครับทุกคนครับเฮ้ยคุ้มแล้วตอนนี้คุ้มแล้วนะครับถึงจะไม่ได้เอ่อถึงจะไม่ได้ไอ เอ็ก เอ็ม แปด ก็เถอะนะครับเพราะว่าพี่มี skin ยิงไวอยู่แล้วไงถึงได้มาก็ไม่ได้ใช้หรอกนะครับเก็บไว้งั้นแหละ พี่ไม่ค่อยอยากสะสมเท่าไหร่นะครับ skin ปืนพวกนี้นะครับผม ฮึบ หมดสุดท้ายครับ ไม่ได้ครับผมไม่ได้แล้วนะครับผมสำหรับ skin เอ็ก เอ็ม แปด นะครับโอเคนะครับกดหมุนไปอีกรอบนึง ปึ๊บเข้าให้โอ้โหซ้ำนะครับ เอ่อตอนนี้ก็ไม่มีกิจกรรมอะไรให้พี่เล่นแล้วนะครับทุกคนครับโอเคนะครับเดี๋ยวพี่ขอไปเปิดกล่องอันนี้กันแล้วกันนะครับนี่เลยนะครับพี่จะมีกล่องอันนี้อยู่เนาะยี่สิบสี่กล่องนะครับเป็นหีบอำมาตย์นะครับเดี๋ยวเรากดเปิดสักสิบกล่องดีกว่านะครับผมกดเปิดไปครับผมสิบกล่องครับเปิดไปเฮ้ยเดี๋ยวลูกแก้ว เฮ้ย กว่าเอ้ยลูกแก้วอีกแล้วเฮ้ยสองลูกเลยทุกคนเฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะนะครับตอนนี้ขั้นพี่ก็พันหนึ่งแล้วแหละนะครับจะเปิดอีกกี่กล่องก็ได้นะครับเฮ้ยลูกแก้วสิบลูกแล้วเอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยทุกคนนะครับเอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยลูกแก้วเนี่ย แลกอะไรไม่ได้เลยนะครับผมนี่นะครับมันแลกอะไรไม่ได้เนี่ยเห็นไหมนะครับคือมันแบบอย่างเกลือนะครับผมทุกคนครับ แลกอะไรไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับผมคงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ สำหรับ item code ครับผมอยู่ด้านล่างคอมเมนต์ครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กับความเกลือของพี่ด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนจบคลิปพี่ขอจัดชุดใหญ่ไฟนีออนอีกรอบดินะครับค้างคาใจวะทุกคนนะครับพี่ค้างคาใจมากเลยครับไปสิบครั้งครับผม อ่ะฮึบท่าทางอีกแล้วครับท่าทางแม่งมาบ่อยมากครับทุกคนครับ ท่าทาง เกินไปปะ อีกทีหนึ่ง ไม่ได้แล้วครับทุกคนครับ ไม่ได้แล้วนะครับผมสำหรับเพจครับก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วก็อย่าลืมกดไลค์กับความเกลือของพี่ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆเกลือจัดทุกคน อืมปิ้วปิ้วปิ้วนี่นะครับไปแล้วทุกคน ปิ้ว